สวัสดี พ่อแม่พี่น้องติดยันเด็บนะครับโอ้ยพ่อแม่พี่น้องที่ติดยันเด็บทั้งหลายนะครับวันนี้จะมาทำลายเกมยันเด็บกันนะครับวันนี้ เกมไม่พัง เราไม่จบ ใช่ไหมกะทิ ทุกคนได้เสียงเกมไหมอ่ะ อันนี้เสียง ขอปิดใหม่ได้ไหมก่อนมันมีลิขสิทธิ์ตรงนี้อ่ะ ผมจะพยายามพูดนะมันจะได้กลมกลืนลิขสิทธิ์นิดหน่อย มันจะพยายามพูด แล้ววันนี้นะครับ อาจจะมาทำลายเกมยันเดเระกันนะครับ ใครที่อยากได้ลิ้งค์เดี๋ยวคลิปหน้ากันนะ ให้สอนโหลดที่หลังก็กันนะจ๊ะ คลิปหน้าจะมาสอนโหลดจริงๆไหมอ่ะทุกคน โอ้อันเนี้ย ถ้าคุณอยากให้สอนโหลดคุณคอมเมนต์มาบอกนะ ถ้าคลิปนี้ไลค์เกินประมาณสัก100อ่ะประมาณนั้นอ่ะ ผมจะสอนโหลด เสื้อแบบแปะเลยเราจะมองนี่ละ สองคือร้อนแต่เก็บ เอากดผิด อ่ะกุญแจห้องแรกโอ้ ห้องครัวเก็บมา เก็บยากนิดหน่อยนะ ข้ามชมรม อะไรนะโอ้ ข้ามชมรมผีสิงแล้วข้ามชมรมอะไรนะวะ ชมรมอะไรการแสดงอ่ะอันนี้นะข้ามมา ผมจะ คลิปนี้เราจะลองทะลุทะลวงไปที่ห้องอินโฟ จังกันนะครับ มันอยู่ในห้องอินโฟขับเพียงคนเดียว อินโฟจังสมชื่อไหมล่ะครับชมรมอินโฟขับอินโฟจัง ระหว่างอ่ะ ปุ่มมันโดนครับขอไป ว่าเล็กกระเซ็น ทำไมผมเดี๋ยวปุ่มหัวแปลก แล้วขอเอาสีน้ำตาลป้ายตัวหน่อย ซื้อเอาไว้ป้ายตัว ทิ้งกันเลยไปขึ้นบนกัน นี่คือห้องอินโอ๊ย นี่คือห้องวิทยาอ๋อเลย ไม่ใช่3อันนะ ห้องชมโอ้ย ห้องชมรมถ่ายรูปอีกหนึ่งตรงนี้ แค่คุณ เข้าถอยหลังไปนะครับโอ้ย นี่ 1 2 3 4 5ไป เราลองลงหน่อยนะ เฮ้ยไม่ทะลุอ่ะทุกคน เราต้องออกเหรอ โอ้ย ลงก่อนไอ้น้อง ทำไงวะ อะไร ลงถึงไหนวะ มันทะลุไม่ได้ เอาอีกรอบ ใช่ครับ โอเค เราสามารถทะลุไปได้ ทำไมห้องมันอึดจังวะ ห้องมันโคตรอึดห้องอินโฟจังมันอึดชิบหาย แค่นั้นหรอก แล้วแพ้ ทางกันทุกคน ทะลุทะลวงเข้าไป ทะลุทะลวงเข้าไป ห้องไหนวะเนี่ยห้องพักครูแล้วเหรอ เอาจาน ไรบ้าลูกวะ อ๋อหรือวะ โอซนะก็โอซนะแล้วว่ะโอซนะปัญญาอ่อนไง มันจะ ไม่ใช่พูดอะไร ห้องนี้มีใครอยู่ไหม ห้องนี้ห้องอะไร มีฟ้องตำรวจเหรอเว้ย ใครฟ้องตำรวจ อย่าไปนะ โอ้ยหลุดอีกหลุดอีกแล้วก็มันหลุด ถือว่าทำมาต่อ วันนี้นะครับที่ผมจะมาสอนทำบล็อกในวันนี้ วันนี้ อ่ะทำอะไรแล้วหนึ่งเอาก็ ผมอยู่ใต้แต่ก็สวยฮะ คนใต้โรงเรียนแล้ววะเนี่ย เกมพังกันหนึ่งตรงนี้18มัน ไม่นะทุกคนเรากำลังจะตาย มันจะเลือ ตอนนี้ทุกคนดูเวลาตำรวจ โปลิสแบกอะไรของมันจะลงไม่ได้หรอก ว้า เกมพังกันหนึ่ง กดคิว ทำไมของเราอยู่ไหนอะ ห้องที่โอไฮโอเหรอ เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ยันดีเล่น เดี๋ยวดูแล้วค้างเรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห และล้างเผ่าพันธุ์ด้วยนี่ผมว่าจะไม่รอดนะทุกคน ขอตักไปเวอร์ชันอันอื่นก่อนดีกว่า มานี่ก่อนนะเลย เขาเรื่องก่อนอันนั้นลงแมปไปแล้ว มาวิ่งมัน นี่ลิ้งค์ครับนี่ลิ้งค์ข้างล่างนี่เห็นไหม อ่ะถ้าไม่เห็นแคปไปดู อ่ะแคปไปดูนะโอ้ย ทำไม นี่ครับลิ้งค์เกมตรงนี้ รับผม นี่ครับลิงก์เกมนี่ เราก็จะให้เวลา
ใช่
ฮะ
ใครเรียกแม่
ให้เวลาคุณจดก่อนนะ ไปละ ไม่ใช่ยันเดเล่ครับยันเลสนะครับจำไว้นะยันเลส ไม่ใช่ยันเดเล่ครับนี่มันยันเลส แล้วเข้าเอา เล่นงี้เหรอ ไปอินโฟจังกันนะ โอ้อินโฟจังใช้ยาสระผมรุ่นอะไรเนี่ย โอ้โห สว่างจ้าตาเหลือเกิน
Good luck.
คนอินโฟจังมันใช้ยาสระผมรุ่นอะไรวะ ยันเดฟช่วยตอบหน่อย มึงแต่เป็น FC ยันเดฟอยู่นะเว้ย FC ยันเดฟตัวจริงก็มาคนเนี้ย เดี๋ยวท้ายคลิปไม่ดูผมเขียนคำว่ายันเดฟเมื่อกี้คำใน Google มั้ง เรามาโหลดก่อน เดี๋ยวผมจะมาสอนโหลดเกมนั้นวันนี้เลยคนเดียวจบ เดี๋ยวลิงก์ผมจะปักไว้ในคอมเมนต์นะครับ คลิปนี้ก็พอประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวนะครับ พอคุณจะจบคลิปมันก็มาดื้อๆนะเอาทุกคนมาต่อ มันยังไม่มีเนเมซงเนเมซิสใช่ไหม เรามาถ่ายรูป My Daddy My Daddy เราไม่อยู่อ่ะ ผมจะปักเดี๋ยวปักลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์2จุดนะครับ ถ้าไม่ได้ก็ก๊อปไปนะครับ ถ้ามันไม่เป็นลิงก์ให้คุณคุณก็ก๊อปไปกันนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับบ๊ายบายครับ ว่างๆเดี๋ยวจะมาลงคลิปใหม่นะ